สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย เราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อย ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆลองเลือกรับดูรับชมแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ มีหน้ามีตามีเส้นเกศานะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ มีรอยตะไบทองด้วยนะคะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ หน้าอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ ถ้าดูแล้วชอบถูกใจ องค์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หน้าอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ มีหลากหลายพิมพ์หลากหลายแบบนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีพญาครุฑนะคะ รายการที่เก้านะคะ สมเด็จมีหน้ามีตา มีเส้นเกศาโรยนะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ แล้วก็มีเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งอยู่บนดอกบัวล้อมรอบนะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญเสมานะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่างานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ วัดสำเภาเชย ปีสี่ห้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรร่างนะคะ หลวงปู่หงนะคะ ปีสองห้าหกองค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีตายันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ <coughs> เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ช้างสามเสียน องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะ ยี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิม ไตรมาสหนึ่งแปดนะคะ ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่โตเอ้ยหลวง หลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิม ปีสองสี่แปดสองนะคะ วัดหนองโพ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ บางกอกน้อยกรุงเทพ วัดดุสิตการาม รายการที่สามสิบสี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ หลวงพ่อกล้วย ด้านหลังยันอักขระนะคะ สามสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สามสิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ สามสิบเก้านะคะหนุมาน มีเลขโค้ดด้านข้างด้วยนะคะใต้ฐานฝังมวลสารนะคะ สี่สิบนะคะเป็นพระปุนะคะ สี่สิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อเดิม รูปหล่อนะคะ สี่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สี่สิบสามนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ สี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ สี่สิบห้านะคะเป็นพระกิ่งนะคะ สี่สิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะปีสามเจ็ด สี่สิบ เจ็ดนะคะ เป็น อาจารย์นอ สองห้าหนึ่งสามนะคะ สี่สิบแปดนะคะเป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะ สี่สิบเก้านะคะหลวงพ่อเงินนะคะนั่งช้างนะคะสองสี่ห้าห้านะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ